ใช่ไหมครับ หมุนไปด้านนี้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆตามปกติ โลกจะหมุนอย่างนี้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออกเพราะว่าโลกหมุนไปทางด้านนี้ เข้ามาแอฟริกาเข้ามาที่อเมริกาใต้เข้ามาหมุนแปซิฟิกนะครับแล้วก็ต่อนี่คือน้ำมหาศาลทางด้านนี้ ต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงจุดเดิมนะครับ จุดเดิม อยากนิดนึงทีนี้ประเด็นว่า มวลน้ำมหาศาลอยู่ในที่อันดามันอินเดียใช่ไหมครับเขตสีฟ้าที่เขตน้ำตื้นนี่คือเขตน้ำตื้น โลกหมุน ด้านนี้นะครับถ้าโลกหมุนช้าลง มวลน้ำบริเวณนี้ ก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หมายความว่าอะไรครับน้ำจากทะเลอันดามันมหาสมุทรเนี่ยจะมาปะทะแนวชายฝั่งนะครับตั้งแต่เนี้ยบังกลาเทศนะครับพม่า ลงถึง แหลมมาลายู งั้นน้ำที่เข้ามาปะทะตรงนี้ครับนี่คือน้ำจะข้าม จากอันดามันเข้าหาอ่าวไทยนี่คือทำไมภาคใต้ไม่เหลือที่มีปัญหา และน้ำฝ่าเข้าตะนาวศรี นะครับแถวนี้ภาคกลางก็จะต้องไปหมดเพราะแนวกั้นนี่ต่ำมากเลยส่วนทางด้านเหนือใช่ไหมครับน้ำก็เข้าใช่ไหมครับเข้าทางมตมะมะลำเลิงเหมือนกัน มะลิทวายด้านนี้ ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมมีโอกาสที่แนวแนวชายแดนแม่ฮ่องสอนเป็นน้ำทะเลเพราะว่ามวลน้ำจากบริเวณนี้ครับจะเข้าตรงนี้ ทีนี้พอมาทางนี้ปั๊บโลกหยุดหมุน แล้วโลกจะหมุนกลับไปด้านหนึ่ง ไปแบบนี้ มวลน้ำบริเวณนี้ก็มาอีกเป็นรอบที่สอง นะครับรอบที่สองเพราะกว่าโลกจะหมุนนะฮะ จนได้ที่ปั๊บนี่นะครับ พลังงานศักย์นะครับความต่างระหว่างน้ำในพื้นที่เนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนไหวแน่นอนงั้นถ้าเกิดว่าโดนสองครั้ง นี่คือ แนวความคิดทฤษฎีที่เขาว่าโพชิปนะฮะแค่โลกเปลี่ยนการหยุดหมุนเฉยๆในภูมิภาคนะครับยังไม่พูดถึงการกลับตัวนะกลับตัวของโลกประเทศไทยลงล่างหรือขึ้นบนยังไม่พูดถึงนะครับประเทศไทยนะครับตรงนี้อาจจะขึ้นไปอยู่ที่สี่สิบองศาเหนือ นะครับออสเตรเลียมาเส้นศูนย์สูตรแทนครับหรือประเทศไทยลงไปด้านล่าง ครับอันนี้ครับยังไงก็แล้วแต่จะกระดกเหนือกระดกล่างกระดกซ้ายกระดกขวานะครับมวลน้ำมหาศาลทั้งสองฝั่งนี้นะครับเข้าสู่ประเทศไทยแน่นอนเฉพาะภาคกลางนะครับภาคกลางภาคอีสานเนื่องจากว่าภาคอีสานนะครับขนาดขอนแก่น นะครับ ขอนแก่นเองนะครับแถวทางนี้นะครับขอนขอนแก่นมุกดาหาร หนองคายมีความสูงจากน้ำทะเลเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรเท่านั้นเองครับค่าค่าเฉลี่ย เขาใหญ่สูงกว่าไหมโคราชสูงกว่าไหมสูงกว่าครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดน้ำน้ำผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาซ้ายไปซ้ายขวาขวาซ้ายเนี่ยถามว่า โอกาสโอกาสรอดมีไหมโอกาสรอดก็แทบไม่มีถ้ามีก็สาหัส นะครับแนวเขาพระวิหาร นะครับเป็นแนวที่สูง นะครับเป็นแนวภูเขาที่สูงแต่ถามว่า หลังจากน้ำผ่านไปผ่านมาแล้วเนี่ยเราจะอยู่รอดได้ขนาดไหน นะครับ วังน้ำเขียวก็ดีเขาใหญ่ก็ดีนะครับโคราชก็ดีหรือแม้แต่แถบนี้นะครับอุทัยธานีนะครับแถบที่สูงต่อขึ้นมาจังหวัดตากเนี่ยกาญจนบุรีเป็นที่สูงผมก็ไม่เถียงว่าที่สูงแต่ว่า มวลน้ำมหาศาล
Nemesis will be naked eye visible from everywhere on Earth.
โพชิปน่าจะเกิด ประมาณ ปีสองศูนย์หนึ่ง หกนะคือปีหน้า
This will likely be about the time Nemesis reaches its point of perihelion with Sol, in other words, its closest distance to our Sun. The pole shift event will occur when Nemesis crosses the ecliptic on its outward leg to the furthest reaches of our solar system. At this point, both Nemesis and Nibiru will be in opposition to Earth, and that is when their combined tidal forces will gain a purchase on the lithosphere of our planet, thereby causing a pole shift in which every major body of water will come out of its basin. During this time, we will see both Nemesis and Nibiru, and our planet will also be pelted by the Nemesis dust disk. Also, there will be catastrophic interactions between our Sun and both Nemesis and Nibiru, resulting in catastrophic solar storms, which will scorch the surface of our planet. This will be a time when we need to take refuge below ground. Likewise, there will be terrible impact events all throughout this flyby, and these will leave lasting scars on the land and turn our summers into long winters. But worse yet will be the earthquakes created by this solar onslaught and the ensuing volcanism. And for those living along the coastlines, death will befall them with brutal walls of hydraulic sandpaper, grinding them apart. Then will come the coup d'etat, a catastrophic pole shift event that will be as harsh for those living under the ground in the safety of their bunkers as it will for those living on the surface. The elites will suffer harshly as well. And in these times we will see old lands fall beneath the waves as new lands rise up, and once Nemesis and Nibiru are beyond our sight, we will look up to see an ugly sky. But remember, this too shall pass, and in the fullness of time, this ugliness will fade away from human existence as we enter what I call the backside, a time when we see blue skies once again. And as those who survive this flyby start to sort themselves out, Mother Nature will wash clean these new lands with powerful rains, and in time, life will come to the barren wastes. Then in the fullness of time, our planet will once again become a verdant paradise, lush and green.
And those who make it to the backside will taste the clean, sweet waters of a new reality, and humanity will once again hear the laughter of children at play.